โอเคครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการเพิ่มไลค์อิโมจิของ Facebook นะครับ หรือว่าไลค์โพสนะครับตรงนี้นะอ่าก็สำหรับใครที่ต้องการเพิ่มเลือกไลค์อิโมจิของโพสนะครับ ก็อย่าลืมเปิดโพสเราเป็นสาธารณะด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถปั๊มได้นะนี่นะผมก็เปิดไปที่เรียบร้อยนะครับ ก็ขั้นตอนแรกนะครับ ก็ให้มาที่หน้า Google ได้เลยครับ แล้วก็ search คำว่า LIKE-KM นะครับ ผมก็จะเจอลิงก์ด้านบนสุดนะครับ ก็ให้ทุกคนคลิกเข้าไปได้เลยนะอ่าหลังจากเรามาหน้านี้นะครับ ใครที่ยังไม่มีชื่อผู้ใช้นะครับ ก็สามารถกดสมัครสมาชิกตรงนี้ได้เลยนะครับ นี่นะอ่าแล้วก็กรอกข้อมูลตามที่เว็บไซต์แจ้งนะครับ ชื่อผู้ใช้อีเมลรหัสผ่านยืนยันรหัสผ่านนะครับ แล้วก็อย่าลืมติ๊กในช่องสี่เหลี่ยมตรงนี้ด้วยนะครับงั้นจะไม่สามารถกดสมัครสมาชิกได้นะหลังจากเราสมัครเสร็จแล้วครับ ก็ชื่อผู้ใช้กับรหัสผ่านที่เราสมัครไปเมื่อสักครู่มาใส่นะครับ แล้วก็จดจำรหัสไว้ด้วยนะครับเผื่อลืมนะ แล้วก็เข้าสู่ระบบได้เลยนะครับหน้าตาเว็บไซต์ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ให้ทุกคนไปดูความว่าหมวดหมู่ตรงนี้นะครับ เลือกหมวดหมู่ที่เราต้องการใช้บริการได้เลยนะครับ จะมี Facebook ไอ จี TikTok นะครับ YouTube นะก็สามารถเลือกใช้ได้นะครับ ผมจะเลือกเป็นไลค์อิโมจินะครับ ของคนไทยนะเป็นไหนวะหาสักครู่นะครับนี่นะ อ่า นี่นะครับไลค์อิโมจิคนไทยนะครับ เป็นผมจะปั๊มเป็นหัวใจแล้วกันนะนี่นะ อ่าลิงก์นะครับ ในส่วนของลิงก์ก็ให้มาที่หน้าเฟซของเราได้เลยนะครับหรือว่าโปรไฟล์เฟซนั้นนี่นะครับ อ่า แล้วก็เลือกโพสต์ที่เราต้องการเพิ่มไลค์อิโมจินะครับ ผมจะเลือกเป็นโพสต์นี้นะ ให้กดตรงเวลานะครับ แล้วก็คัดลอกลิงก์ด้านบนมานะครับ อ่า นี่นะ เอามาวางส่วนของนี้ได้เลยนะ นี่ครับ อ่า เรียบร้อย แล้วก็เลือกปริมาณที่เราต้องการปั๊มนะครับ ผมจะ test สักห้าสิบไลค์นะครับ หรือว่าเฮ้ยห้าสิบหัวใจนะ คนไทยแท้นะครับ ค่าค่าบริการก็สามสิบห้าบาทเท่านั้นนะครับ ถูกมากนะครับ ตรงนี้กดสั่งซื้อเลยครับ อ่าระบบได้รับคำสั่งซื้อคุณแล้วนะครับ รหัสสามหกแปดสามนะครับ ให้ทุกคนจำรหัสตรงนี้ไว้นะ เผื่อยอดไม่ขึ้นนะครับ ก็เอารหัสตรงนี้ไปแจ้งแอดมินในตั๋วได้นะครับ อ่า ไปที่บริการสั่งซื้อเพื่อเช็คสถานะได้นะครับ จะมีสถานะบอกนะครับ นี่ก็รอดำเนินการอยู่นะ ก็สามารถรอให้ยอดขึ้นได้เลยนะครับ ในส่วนนี้นะอ่า ต่อไปก็เครดิตนะครับ ใครที่ยังไม่มีเครดิตนะครับ ก็ให้คลิกไปที่เติมเงินตรงนี้ก่อนนะครับ แล้วก็เลือกช่องทางที่เราต้องการเติมเงินนะครับ มีสามช่องทางให้เลือกนะ สแกน คิว อาร์ Code ทุกธนาคารนะครับ True Money Wallet นะครับ แล้วก็ซองเป้า Wallet นะ ใครสะดวกช่องทางไหนสามารถเติมช่องทางนั้นได้เลยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นบริการทั้งหมดของเว็บไซต์สามารถเช็คได้ที่นี่นะครับ จะมีเรทราคาขั้นต่ำสูงสุดบอกทุกบริการนะครับ ก็ให้ทุกคนมาเช็คได้ที่นี่เลยนะครับ อ่า อันนี้ก็จะเป็นการติดต่อแอดมินนะครับ สามารถติดต่อแอดมินผ่านทางตั๋วนะครับ หรือว่าผ่านหน้าเว็บไซต์ได้เลยนะครับ สามารถแจ้งเติมเงินไม่เข้ายอดไม่ขึ้นก็สามารถแจ้งได้เลยนะครับ รอตอบกับ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงจากแอดมินนะครับผม อ่านี้นะ อันนี้ก็ยอดยังไม่ขึ้นนะ เดี๋ยวผมจะตัดมาตอนที่ยอดไลค์มันขึ้นเลยนะครับ โอเคครับผมก็ตอนนี้ผ่านมาประมาณหนึ่งนาทีนะ ยอดไลค์ หัวใจก็ขึ้นไปเรียบร้อยนะครับเดี๋ยวผมรีให้ดูอีกรอบนะครับ อ่านี่นะก็ขึ้นมาเป็นห้าสิบสองแล้วนะครับ เป็นไลค์หัวใจที่เราปั๊มไปนะครับ นี่นะ หัวใจคนไทยแท้มีตัวตนทุกคนนะครับ ก็สามารถเช็คได้เลยนะตรงนี้ นี่นะครับไวมากนะ ใครที่สนใจปั๊มไลค์ อิโมจิของ Facebook คนไทยแท้มีตัวตนทุกคนนะครับ ก็สามารถค้นหาคำว่า LIKE-KM ใน Google ได้เลยครับ หรือว่าจะคลิกลิงก์ใต้คอมเมนต์ก็ได้นะ ที่ผมจะทิ้งไว้ให้นะครับ วันนี้ขอตัวก่อนสวัสดีครับ